ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย เป็นดินแดนที่อยู่ทางซีกโลกใต้สุด จึงมีชื่อเรียกว่าดินแดนเบื้องต่ำและดินแดนแห่งสุดท้ายของโลก ประชากรออสเตรเลียส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกหลังแนวเทือกเขาเกรทดิไวดิ้ง ซึ่งแบ่งแยกชายฝั่งตะวันออกกับเขตเอาต์แบ็ก มีแม่น้ำสำคัญอยู่ทางภูมิภาคตะวันออก ได้แก่ แม่น้ำดาร์ลิงและแม่น้ำเมอร์รี ส่วนตอนกลางของประเทศที่เรียกว่าเซ็นทรัลโลว์แลนด์ เป็นเขตที่แห้งแล้งที่สุด มีลำธารต่างๆ อาจแห้งสนิทเป็นเวลานานหลายปี
พัฒนาการและการสร้างสรรค์ด้านต่างๆ ลูกเรือของบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์เป็นคนขาวพวกแรกที่เห็นทวีปออสเตรเลียต่อมาชาวดัตช์ได้เรียกชื่อดินแดนที่ตนค้นพบว่า นิวฮอลแลนด์ แต่ก็ไม่ได้คิดจะเข้าครอบครอง เพราะในสายตาของชาวดัตช์ทวีปออสเตรเลียเป็นดินแดนของคนป่าเถื่อน ต่อมาเมื่ออังกฤษสูญเสียอเมริกาในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเคยเป็นแหล่งระบายนักโทษ จึงคิดจะยึดออสเตรเลียเป็นแหล่งระบายนักโทษแห่งใหม่
ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง รัฐต่างๆ ได้รวมตัวกันเป็นประเทศ เรียกว่า เครือรัฐออสเตรเลีย จัดการปกครองในรูปแบบของสหพันธ์รัฐ ใช้ระบบสองสภา ซึ่งสมาชิกต่างมาจากการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนของรัฐ ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของพลเมืองทั้งประเทศ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล และทำหน้าที่กำหนดนโยบายและบริหารประเทศค่ะ
ออสเตรเลียเป็นที่แห้งแล้ง ทั้งยังขาดพืชเกษตรกรรมอีกด้วย แต่ออสเตรเลียก็ยังมีภูมิอากาศและทุ่งกว้างที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะแกะ ช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จอห์น แมคอาเธอร์ ได้เริ่มนำแกะพันธุ์เมอริโนที่ให้ขนแกะหนานุ่มมาทดลองเลี้ยงจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ขนแกะกลายเป็นสินค้าส่งออกไปยังอังกฤษที่สำคัญ ทำให้อุตสาหกรรมการทอผ้าขนสัตว์ของอังกฤษขยายตัวอย่าง
การเกษตรในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เศรษฐกิจของออสเตรเลียมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทองคำกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้สูงมาพัฒนาประเทศ เมื่อทองคำเริ่มลด รัฐต่างๆได้ดำเนินนโยบายการเปิดพรมแดนเพื่อขยายพื้นที่เกษตร ทำให้ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าด้านทางเกษตรกรรม ต่อมาคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีการนำพืชผักผลไม้ต่างๆมาปรับพันธุ์และเพาะปลูกโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ จนเป็นประเทศผู้นำส่งออกพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆ
สังคมออสเตรเลียจัดเป็นสังคมที่มีความทัดเทียมกันทางชนชั้น ทั้งภูมิหลัง ทางครอบครัวและชาติตระกูล เรียกว่า สังคมสมภาค หรือ Egalitarian Society เพราะในการอพยพครั้งนั้นไม่มีชนชั้นขุนนาง ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลเดินทางเข้ามาตั้งหลักแหล่ง พวกอดีตนักโทษรวมทั้งบุตรหลานจึงสามารถสร้างฐานะและมีบทบาทสำคัญในการร่วมก่อตั้งอาณานิคม
การอพยพของชาวยุโรปตะวันออกและยุโรปใต้ ที่เริ่มต้นใน ค ศ หนึ่งเก้าสี่หก ทำให้ออสเตรเลียมีลักษณะเป็นสังคมนานาชาติที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม อีกทั้งวัฒนธรรมการกินอยู่และแนวคิดแบบอเมริกันที่ทหารอเมริกันนำเข้ามาเผยแพร่ในช่วงสงครามโลก ทำให้ชาวออสเตรเลียเริ่มเปิดตัวต่อสังคมโลกมากขึ้น
อิทธิพลของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียต่อสังคมโลก วัฒนธรรมออสเตรเลียมีลักษณะเป็นวัฒนธรรมตะวันตก ชาวอะบอริจินีในฐานะชนพื้นเมืองของออสเตรเลียก่อให้เกิดศิลปวิทยาการของคนพื้นเมืองขึ้น ออสเตรเลียยังเป็นประเทศผู้นำอีกประเทศหนึ่งในด้านวิทยุ โทรทัศน์ อุตสาหกรรมบันทึกเสียง รวมทั้งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ มีการจัดตั้งโรงภาพยนตร์ โทรทัศน์ และวิทยุแห่งออสเตรเลียขึ้น ปัจจุบันนับว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของออสเตรเลียประสบความสำเร็จอย่างมาก และนักแสดงชาวออสเตรเลียก็เป็นที่รู้จักกันดีอีกด้วย มรดกชิ้นสำคัญของออสเตรเลียที่ทิ้งให้แก่ชาวโลกคือ วิธีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีลับในการเลือกตั้ง ออสเตรเลียเป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้วิธีการนี้ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ซึ่งแต่แรกนั้นเรียกว่าการลงคะแนนเสียงแบบออสเตรเลีย ต่อมาให้สิทธิการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแก่ผู้ชายทุกคน ส่วนผู้หญิงในออสเตรเลียในอาณานิคมเซาท์ออสเตรเลีย ได้รับสิทธิเลือกตั้งคะแนนได้รับสิทธิลงคะแนนเลือกตั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นับว่าเป็นดินแดนแห่งที่สองในโลกต่อจากนิวซีแลนด์ที่สตรีได้รับสิทธิ์ลงคะแนนคะแนนเสียงเลือกตั้ง ก่อนประเทศอังกฤษซึ่งสตรีไม่ได้รับสิทธิ์จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ